สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามา หาคลิปดีๆลงไม่ได้ เลยออกมาทำคลิปสดๆเลย อากาศสดชื่นมากค่ะ แต่เมืองนี้หนาว ยังหนาวอยู่เลยค่ะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ ส่วนนี้เป็น เป็นต้นซุก แล้วนั่นเป็นเถาขององุ่นป่า ใบใหญ่มากค่ะ ใบใหญ่จริงๆ อุ้ย อินเดียนสตรอเบอรี่ลูกเนี่ย นี่ค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เชอร์รี่ เก็บมาจากข้างทางนี้ อินเดียนสตรอเบอรี่ เขาบอกว่าถ้าตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งเก็บผักตามพื้น มันจะมีพยาธิ มันจะมีพยาธิเขาว่าอย่างเงี้ย โอ้โห burdock ดอกเบ้อเริ่มเลย <laughs> พูดผิด ใบเบ้อเริ่มเลยดู เท่ากับใบ ไม่ใช่ใบสักนะ ถ้าอีสานเขาเรียกใบตองกุงน่ะ ไม่รู้ว่าภาษากลางจำไม่ได้จริงๆ เท่ากันเลยค่ะ น่ะ ใบใหญ่มาก ส่วนอันนี้เป็น เป็นเม็ดของผักกาดใบกว้าง โอ้ย ร้องเพราะเหลือเกิน มาดูองุ่น มันดกมากค่ะ ดกดก แต่ช่อยังเล็กอยู่ ไม่รู้ ไม่รู้อีกนานแค่ไหนค่ะ องุ่นถึงจะโต โตขนาดเนี้ย ถ้าโตขนาดนี้นะ จะมาตัดไปดอง ลองดองให้เป็นรสเค็มเค็มเค็มเปรี้ยวหวาน มาเจอเมื่อปีที่แล้วค่ะ ตรงนั้นเป็น เป็นที่เป็นสวนร้างนะคะ ตึกนี้เมื่อก่อนเนี่ย ตรง ตรงแดงๆค่ะ เป็นร้านอาหารเก่า แล้วเขาก็ปิดกิจการไปองุ่นจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเป็นองุ่นป่านะคะ องุ่นที่เป็นสีม่วงๆ หวานด้วย ดกมาก เนี่ยใบองุ่นกับใบองุ่นอันกับใบองุ่นป่ามันจะไม่เหมือนกัน ไม่รู้อีกกี่เดือนถึงจะโตเท่ากับลูกเชอร์รี่เมื่อกี้เนี่ย นู่นน่ะ เป็นคนที่ชอบช่อองุ่นมาตั้งแต่เด็กๆ เห็นรูปที่มีช่อองุ่น สมัยก่อนองุ่นจะเคยเห็นแต่เป็นช่อสีม่วง มีช่อองุ่นแล้วก็มีใบแล้วมีหนวดน่ะ เห็นทีไรชอบมันชอบแบบฝังใจเลยนะ คนเขาไม่กิน เขาไม่เก็บ มันอาจจะเป็นเพราะว่า มันหวานก็จริงแต่เปลือกแข็ง เปลือกแข็งค่ะ นี่เนี่ย โห ช่อใหญ่ ช่อใหญ่มาก เยอะด้วยนะ เห็นไหม อยู่บน อยู่ อยู่บนหลังคา ซุ้มก็มี อ๋อ ช่อใหญ่ เอ็นยืดผู้ต้นเนี้ย ดอก ดอกยาวเฟื้อยเลยค่ะ เนี่ย ยาวเฟื้อยเลย สวยจังเลย ชอบ คราวนี้ก็เดินกลับ อากาศไม่ต่างกับหน้าหนาวเลย หนาวนานมากเมืองเนี้ย ทางนี้ไม่มีองุ่น เลื้อยมาไม่ถึงค่ะ แอปเปิลข้างอพาร์ตเมนต์ กำลัง อันนั้นก็เป็นแอปเปิลที่เขาปลูกทิ้งไว้ในที่ร้าง กำลังออกลูกเท่ากับ โตกับหัวนิ้ว โตกว่านิ้วโป้งค่ะ เนี่ยค่ะ สวนร้าง คราวนี้ก็จะพาเดินไปดูดอกชบาเหลือง รถขยะกำลังมาเก็บขยะ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านร้านนั้นเปิดเพลงหรือเปล่า ถ้าร้านนั้นเปิดเพลง จะ จะ จะจบคลิปตรง ตรงร้านที่เปิดเพลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นร้านที่ ที่ขายอาหารเช้า รถขยะ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเลย นี่เป็นฟืน ท่อนฟืน เอามาประดับวาง เอาวางไว้ประดับเฉยๆ เนี่ยค่ะที่จะพามาดูอ่ะ สวยจัง เนี่ย ชบา อือฮึ สวยจังเลย โอ้ตรงนี้ เนี่ย ดอกนี้ตั้งแต่เมื่อวาน อืม ยังตั้งแต่เมื่อวานยังสดอยู่ นี่ก็ตูม อืม สวย สวยนะเนี่ยค่ะ สวยจังเลยชบาเอ๋ย นี่หลายดอก ดกจังเลย ตุ้มๆเนี่ยเหมือนดอกอินทวาเหมือนดอกพุดเลยอ่ะ มีนั่งชิงช้า ไม่มีเสียงเพลงก็ยังชั่ว เมื่อกี้เดินมาฝั่งนั้นนะ ได้ยินเหมือนกับเสียงเพลงแว่วๆมาจาก มาจากร้านขายอาหารเช้า นี่ หรือว่ามีเสียงเพลง กลัวที่สุดนะคะ คือเสียงเพลง เสียงดนตรี เฮ้ย Forget me not นี่แหละค่ะเนี่ยเนี่ย ชอบ Forget me not แบบเนี้ย เนี่ย สมัยเด็กๆเก็บมาทำเป็นตัวเป็ด สวยจังเลย มีนั่งชิงช้า อันนี้ทางลงห้องใต้ดินเขา นั่งชิงช้าแล้วก็เลยไปดูผักกาดเลย อุ้ย คนวิ่งมา โอ้ย วิ่ง เขาวิ่งเขาเปิดเพลง โอ้โห น่ากลัวเนาะ ดูน้ำเป็น เป็นหมอกเลยค่ะ เป็นไอ เนี่ยค่ะชิงช้า นั่งได้หรือเปล่าไม่รู้คงเปียกน้ำค้าง นั่งได้ นั่งได้ค่ะ แน่ นี่แหละค่ะชีวิตในชนบท น้ำในเป็นไอเป็นหมอก <laughs> คราวนี้ก็ไปดูผักกาด ผักกาดที่พามาดูเมื่อวานนี้แหละค่ะ เนี่ย นี่ก็ผักกาด ผักกาด มันคืน เป็นผักกาดคืนค่ะ ออกดอกมาช่วงเนี้ย ออกดอกกินไม่ทัน หูย ดูน้ำ ดอกผักกาดเยอะ เผลอไป ไม่มีคน อุ๊ย กระต่าย กระต่าย ตายน้อย ตายป่าค่ะ <sighs> ไปแล้ว กระต่ายป่า เมื่อวานก็เจอตัวหนึ่งแต่โตกว่านี่ ตัวนี้เล็ก นี่แปะก๊วย เอ๊ะ เดิน เดินบ่อยนะ แต่ทำไมไม่เจอแปะก๊วยต้นนี้ ไม่ได้สังเกตค่ะ ใบแปะก๊วยนี่เป็นยานะคะ เอาไปต้มดื่ม ดื่มให้สม่ำเสมอ เขาบอกว่าจะทำให้ความจำดี จะมีรสเปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนกับยอดมะขาม เปรี้ยวเหมือนกับลูกหัวลิง หลายคนเคยกินนะคะ ลูกหัวลิงอะดูน่ากลัวไหมอะ หนามน่ะ เดี๋ยวยืนดู ยืนดู ดอกไม้เขาดีกว่าค่ะ สดดี นั่น สวยดีค่ะ สวยนะ อืม เริ่มแล้ว กลิ่นโชยมาแล้วค่ะ กลิ่นที่โชยมาคือกลิ่นของดอกรักเมืองหนาว หอมมากค่ะ ได้กลิ่นแต่ไกลเลย โอ้ หอมจริงๆ เมื่อวานนี้ก็เก็บนะคะ เมื่อวาน อืม หอมมาก เมื่อวานเนี้ยที่เก็บเนี่ย ยางยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยค่ะ เก็บไปลวก หอมจริงๆ หอมมากๆเลย โอ้ หอม หอมไกลหมื่นลี้เนี่ย กลิ่นเดียวกันเลยค่ะ กับ กับกลิ่นดอกรักฝรั่ง อันนั้นน่ะหอมไกลหมื่นลี้ เรียกชื่อตามน้องคนหนึ่งที่เขาบอกว่า อาจจะเป็นหอมไกลหมื่นลี้ค่ะ นี่ผักกาด ใบเหมือนต้นกระเจี๊ยบนะ แต่มันเป็นรสชาติเป็นผักกาดค่ะ พามาดูดอกเดิมอีกแล้ว สวยนะ สวยจังเลยค่ะ สวยมากๆด้วย ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ ขอบคุณจริงๆที่ยังไม่ทอดทิ้งกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ไปแวะเยี่ยม แต่พี่ๆน้องๆก็ยังสละเวลาเข้ามาเยี่ยมค่ะ ขอบคุณจริงๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ